วัสดีครับ ผมมีรถมานำเสนอขายครับ มิตซูท้ายเบนซ์ครับผมทรงซิ่งครับผม ช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดีครับคันนี้ เสียงท่อนุ่มๆนะครับ ไม่ดังมาก คันนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับผม ภาษี67ครับ สีคันนี้ผมตีให้ 90% เลยครับ สีสวย สีแดงดำแจ้งลงเล่มแล้วนะครับผม รถเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เรือนไมล์ใช้ได้ครบครับผม แอร์เย็นครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะ ข้างในสะอาดครับ